คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมตามดูเลข2สำนักนะครับให้เลขเด่น 4 เหมือนกันครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 สิงหาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับก็เป็นเลขจากพลังดวงดาวครับท่านผู้ชมครับ2สำนักนี้ไปดูครับว่าจะมีเลขอะไรที่เหมือนกันมีเลขเด่นเลขรองเหมือนกันไหมนะครับนี่ครับแป๊บนะครับแอดถอยแป๊บๆนะครับมากันแล้วครับท่านผู้ชมครับ2สำนักนี้เป็นเลขจากพลังดวงดาวครับท่านผู้ชมครับเราไปดูสำนักแรกครับ วันเสาร์ที่ 1 สิงหาคม 2563 ให้เด่น 4 มาครับเลขรอง 7 แล้วก็ชุด 3 ตัว ให้มาทั้งหมดทั้งมวล 8 ชุดครับท่านผู้ชมครับได้แก่ 514 745 874 167 317 470 871 542 แล้วชุด 2 ตัวได้แก่ 41 45 74 67 87 17 70 71 42 31 แล้วระวังเบิ้ลหาม 744 44 477 แล้วก็ 77 ครับท่านผู้ชมครับมาดูอีกสำนักหนึ่งครับนี่เป็นทางขวามือของเรานะครับก็เป็นเลขจากพลังดวงดาวเช่นกันครับท่านผู้ชมครับ วันเสาร์ที่ 1 สิงหาคม 63 นะครับให้เลขเด่น 4 ครับแล้วก็ 5 ครับ 4 5 เป็นเลขเด่นเลยนะครับแล้วเลขชุด 3 ตัวให้มาทั้งหมดทั้งมวล 10 ชุดครับได้แก่ 7 5 4 5 4 2 2 4 8 5 8 2 6 2 3 8 2 5 8 7 4 2 6 8 5 6 2 4 7 3 ชุด 2 ตัวมาทั้งหมดทั้งมวล 10 ชุดครับ 5 4 4 2 8 4 8 2 2 3 2 5 7 4 6 8 6 2 7 3 ชุดเบิ้ล7 4 4 4 4 2 5 5 5 5 ครับท่านผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆครับทั้งสองสำนักนี้ก็เป็นเลขจากพลังดวงดาวทั้งคู่ทั้งสองสำนักเลยนะครับ ให้เลขโดดๆเด่นๆมาเหมือนกันครับที่เลข4นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ตัวที่เหมือนกันชุด3ตัวครับท่านผู้ชมครับชุด3ตัวที่เหมือนกันนะครับไปดูครับ7 4 5ครับนี่7 5 4นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ8 7 4นะครับ8 7 4ครับ8 7 4นี่ตรงกันเบ๊ะเลยนะครับ8 7 4นี่ครับ8 4 ตรงกันเบ๊ะเลยครับแล้วชุด2ตัวครับเราไปดูว่าจะมีชุดไหนเหมือนกันครับ จะมีอยู่ชุด74นะครับ74นี่ก็มี74ครับแล้วก็42ครับท่านผู้ชมครับ 42นี่ครับตรงกันนะครับชุดระวังเบิ้ลหามจะมีที่เหมือนกันก็มี744แล้วก็44ครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่1 สิงหาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับเพราะว่า2สำนักนี้ก็คำนวณมาจากพลังดวงดาวด้วยกันทั้ง2สำนักนะครับก็จะมีเลขที่เด่นๆเหมือนกันนะครับเป็นเลข4เหมือนกันครับ745 874 74 42แล้วก็744แล้วก็44นะครับท่านผู้ชมครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขพลังดวงดาวทั้ง2สำนักนี้นะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ